อ่า สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ กะว่าตอนเช้าจะไปที่สวนกระชายดำสักหน่อยนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้อีกที่หนึ่งนะครับ แต่เออเปลี่ยนใจดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยไปช่วงสายๆนะครับ ก็เลย กะว่า งั้นมาชมสวนของตาของยายดีกว่าครับ อันนี้คือกระดุมทอง มีเยอะมาก <coughs> ถ้าเกิดใครรู้สรรพคุณเนี่ย สรรพคุณก็จะมีเยอะมากนะครับ ที่เด่นๆ ลองไปศึกษาดูนะครับ เกี่ยวกับระบบ สุขภาพภายในตัวนี้ ดีเลยทีเดียวครับผม มีเยอะมาก อืม อืม ต้นจะเป็นเถาๆนะครับเนี่ย บางคนเรียกกระดุมทองเลื้อย กระดุมทองอย่างเงี้ย อ่า ตรงนี้ก็เป็น ที่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะเตรียมไว้สำหรับปีหน้า ก็มีประมาณสี่ไร่นะครับ ไว้ปลูกกระชายดำปีหน้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่า พามาเที่ยวชมสวนของตาของยายครับ <laughs> อันนี้กำลังแยก แยกต้นอยู่นะครับ อันนี้กำลังเตรียมไว้ อันนี้แช่น้ำ อี เอ็ม ไปแล้ว ใช่ไหมพี่ อ่า แช่น้ำ อี เอ็ม ไปแล้ว ส่วนอันนี้ อันนี้แยกไว้นะครับ แยกไว้ สำหรับ อ่า เพาะ ผักชำ พาไปดูกัน อันนี้ เป็นสวนของตาสวนของยายนะครับ ตรงพื้นเนี่ยก็ ก็ต้องค่อยๆเดินหน่อย ตรงพื้น เพราะว่าเรามี เรามีอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ที่จะ ที่เขากำลังเติบโตขึ้นมาครับ อันนี้คือเรียกว่า หญ้าใต้ใบครับ หญ้าใต้ใบ มีเป็นหมื่นๆต้นเลยนะครับ เนี่ยผมว่ากำลังงอกขึ้นมา ขนาดต้นตอนนี้ก็ประมาณห้าเซนสิบเซนมั่งนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ประมาณอีกหนึ่งเดือน นะครับ ก็คาดว่าน่าจะ ยาวขึ้นเป็นยี่สิบเซนสูงขึ้นนะครับ เป็นยี่สิบเซนนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ <laughs> นี้ ลำไยนะครับลำไยของเราก็ ของตาของยายเนี่ยเขาก็จะไม่มีสารเคมีครับ ไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย ท่านใดสนใจลำไยก็ติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับทางช่องนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราพาไปดูโกฏจุฬาลัมพากันต่อนะครับ เดินมาเรื่อยๆ <coughs> ถือว่าพามาชมสวนครับพามาชมสวน อันนี้มังคุด มะละกอ ไปดูเงาะ มะนาว มะนาวนี่เราก็เพาะเพาะกิ่งขายนะครับเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่มีเวลาดูแลสักเท่าไหร่นะเพราะว่าหมายถึงว่าไม่มีเวลาที่จะเพาะเพาะกิ่งขาย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยกิ่งหนึ่งก็ สามสิบบาท นะครับ เป็น มะนาวนี่พันธุ์อะไรนะพี่แมว มะนาวไร้เม็ดครับ พันธุ์ด่านเกวียนมะนาวไร้เม็ดพันธุ์ด่านเกวียนนะครับเพาะ เพาะกิ่งขายให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจนะครับ กิ่งละสามสิบบาท นะครับ ไปดู กันต่อ โกฏจุฬาลัมพาอยู่ไหน นี่มาถึงที่อยู่เขาแล้วครับผม โกฏจุฬาลัมพา เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพียบเลย ผมว่าเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆเนี้ย ทั้งต้นเล็กต้นน้อยทั้งรากทั้งอะไรด้วยเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นพันๆต้นอ่ะเป็นพันต้นอ่ะผมว่านะครับ ที่นี่เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับงอกขึ้นมาขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลย เรียกว่าอินทรีย์เรียกว่าออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ นี่นี่ <coughs> ตรงนี้ที่จริงเป็นดงเขาเลยแหละครับ ตรงเนี้ยที่จริงเป็นดงเขาเลยแหละครับ อ่าแต่ว่า บางทียายเขาก็ถอนไปมั่ง <laughs> แต่หลังจากนี้เราก็จะตั้งใจแบบจะเพาะ เพาะต้นโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยเป็นกิจลักษณะกันเลยนะครับก็ ตั้งใจว่าจะเพาะเป็น อ่าเป็นหมื่นต้นนะครับก็ถ้าเกิดทำไหวนะครับ <laughs> นี่ครับโกฐจุฬาลัมพา เห็นไหมครับต้นเล็กๆเนี่ยใช่หมดเลยครับ <coughs> นี่ก็ถือว่ามาเที่ยวสวนตากับสวนของยายนะครับ ที่นี่ก็มีสมุนไพรผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นร้อยชนิดเลยแหละครับ ที่ อ่าเป็นออร์แกนิกเป็นอินทรีย์ไม่เน้น ไม่ไม่เอาเลยกับสารเคมีนะครับ ลำไยก็มีนะครับ ลำไยก็มี ลำไย อ่าออร์แกนิกลำไย อินทรีย์นะครับท่านใดสนใจลำไยก็ ติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าโจโกดจุฬาลำพานะครับแล้วก็ หญ้าใต้ใบนะครับก็เราก็มีเยอะแยะสมุนไพรเพียบเลย อ่าวันนี้ก็พามาดูแค่นี้ก่อนนะครับอันนี้สวนของตาของยายเนี่ยอยู่ที่อำเภอลี้นะครับ ตำบลป่าไผ่นะครับท่านไหนสนใจอยากจะมา เยี่ยมชมอะไรเงี้ย ก็ยินดีต้อนรับนะครับมาดูได้เลยนะครับ ลำไย ลำไยออร์แกนิกครับลำไยอินทรีย์ สนใจติดต่อติดต่อมาได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะแท็ก อ่าเฟซบุ๊กของพี่แมวเอาไว้นะครับ อ่า เพื่อติดต่อนะครับเป็นช่องทางในการติดต่อ ครับ อันนี้ก็พามาชมสวนแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า ฝั่งฝั่งตรงนู้นที่จริงก็มีกระชายดำนะครับฝั่งตรงนู้น อ่า <coughs> วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ